การลงทะเบียนเนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะมีสองช่องทาง ช่องทางแรกก็คือการลงทะเบียนทางระบบออนไลน์นะครับ ทางเว็บไซต์ที่กระทรวงการคลังจะทำขึ้นมาสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวรอ ห้า กันยายนก็จะเปิดเว็บไซต์ ท่านใดที่สะดวกในการลงทะเบียนออนไลน์ ท่านก็ลงทะเบียนทางระบบออนไลน์ได้เลยนะครับ อยู่ที่บ้านก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับ และช่องทางที่สองสำหรับการลงทะเบียนสำหรับท่านที่อาจจะลงทะเบียนออนไลน์ไม่สะดวกนะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนด้วยตัวเองนะครับ ได้ที่หน่วยรับลงทะเบียนซึ่งจะมีอยู่ทั่วประเทศนะครับ ซึ่งหน่วยลงทะเบียนก็ประกอบด้วยสำนักงานคลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ ถ้าเป็นกรุงเทพก็สำนักงานเขตกรุงเทพทุกเขตนะครับ ถ้าอยู่พัทยาก็ที่สำนักงานเมืองพัทยา นอกจากนี้ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่ธนาคารธกสนะครับ ธนาคารออมสินนะครับ และธนาคารกรุงไทยนะครับ ท่านใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนก็ไปลงทะเบียนด้วยตัวเองยังสถานที่เหล่านี้ได้เลยนะครับ จะลงทะเบียนออนไลน์ หรือว่าลงทะเบียนด้วยตัวเองที่หน่วยลงทะเบียนก็ตามที่ท่านสะดวกเลือกได้เลยนะครับ ซึ่งช่วงเวลาในการลงทะเบียนก็ต้องไปดูประกาศของแต่ละหน่วยในพื้นที่ของท่านว่าเขาเปิดลงทะเบียนทุกวันเลยไหม หรือว่าจะหยุดเสาร์อาทิตย์นะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละหน่วย ท่านก็รอไปเช็คข่าวกับหน่วยงานในพื้นที่ของท่านนะครับ ลงทะเบียนที่ไหนก็ได้ ก็จะได้รับการพิจารณาเหมือนกันนะครับ ถ้าลงทะเบียนออนไลน์แล้ว ท่านก็ไม่ต้องไปลงทะเบียนด้วยตัวเองที่หน่วยลงทะเบียน หรือว่าถ้าท่านลงทะเบียนด้วยตัวเองที่หน่วยลงทะเบียนแล้ว ท่านก็ไม่ต้องลงทะเบียนออนไลน์ ข้อมูลก็จะถึงกันหมดนะครับ